ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบิยาค่ะพราววีกดนอกค่ะ
เราก็รับชมกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณสามทุ่มห้าสิบห้าก็สี่ทุ่มนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม กล่อง พี เอส ไอ นะครับ
ค่ะ แล้วก็กล่อง พี เอส ไอ เนี่ยสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องนะคะ ก็คือช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีทางออนไลน์นะคะ Facebook Fanpage World เอ่อ บ้านบ้านทีวีค่ะ ทาง YouTube Channel ค่ะ บ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม Channel แล้วก็มีทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม ดอท คอม ด้วยค่ะ
ก็ดูในมือถือก็ได้นะครับ
ค่ะสะดวก
พิมพ์ภาษาไทยคำว่ากังฟูเพย์บอยกดปึ้ง มันก็จะเด้งขึ้นมาเลย มีคลิป
รีรันย้อนหลังค่ะ
ย้อนหลัง โอ้เป็นร้อยๆคลิปเลย ท่านก็เลือกดูแล้วครับ
ค่ะ
อันไหนที่ถูกใจก็ หรือว่าเป็นความรู้ ท่านก็สะสมกันเอาไว้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับข้อมูลไหนที่มันตกหล่นไปเนาะ
นะครับ
เราไม่ได้เอาอะไรมาออกอากาศ ก็สามารถแนะนำติชมเข้ามาในรายการได้ใช่
แนะนำเข้ามาได้เข้ามาได้ครับ
เราเห็นว่าอันไหนเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านอื่น เราก็จะนำมาออกอากาศให้
ก็พยายามนะครับ เพราะว่าผมถือว่าผมก็ใช้บั้นปลายของชีวิตในการที่จะให้ความสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศโดยตรงแหละครับ
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะเอาอะไรมาพูด
เรื่องมันเยอะค่ะคุณอาสารพัดเลย
เอ่อเรื่องมันเยอะแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องความสัมพันธ์ด้วยเรื่องบนเตียงด้วยเรื่องโรคอะไร
บาง เอ่อ บางท่าน บางท่านที่มีอะไรข้องใจสงสัยอยากรู้อยากอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้
ต่างๆเยอะแยะ ค่ะ
เบอร์โทรมันจะมีเดี๋ยวจะมีปรากฏอยู่นะครับ
อืม
ท่านก็โทรเข้ามาปรึกษาผมได้ ถามผมได้
ค่ะ
อยากรู้อะไร อยากเข้าใจอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ มีคุณผู้หญิงถามมาค่ะคุณอา อันนี้หนูก็อยากรู้เหมือนกันนะ
อืม
คือสำหรับคุณผู้ชายบางคนที่แบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยรักษาสุขอนามัยในเรื่องบริเวณแบบของเจ้าเจ้าหนูของคุณผู้ชายเนี่ย ถ้าเกิดมันมีกลิ่นแบบมีกลิ่นนะคะคุณอา แล้วถ้าเกิดจะไปมีอะไรกับผู้หญิงอย่างเงี้ย เสี่ยงไหมคะ ถ้าผู้หญิงแบบให้มีอะไรด้วยแล้วแบบข้างในของคุณผู้หญิงจะแบบ
ไม่มันมันมัน มันมันมันก็ต้องมีการชำระล้างก่อนอยู่แล้วล่ะ
มีเชื้อมีอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
พูดถึงอ่ะ
อ๋อ
มันก็ต้องชำระล้าง แต่โดยเฉพาะแล้วนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
จะสกปรกแล้วก็ โสมมกว่าเพศหญิง
<laughs> ซกมก
เออแล้วอย่าไปบอกว่าซกมกเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาเอากันแค่ว่ามันสกปรกกว่า
ดูแลความสะอาดน้อยกว่าพิถีพิถันน้อยกว่า
เพราะเพราะอะไรเพราะว่า ผู้ชายเราทุกคนมันมันมันมีใส่กางเกงในกันอยู่มันก็รัด
สะบัดสะบัด ค่ะ
และไอ้ความอบความความชื้นมันก็ย่อมมี
ค่ะ
แล้วยิ่งเวลาฉี่เนี่ยมันแน่นอนล่ะผู้ชายฉี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะบอกเลยนะครับต่อให้คุณสะบัดยังไงก็ตาม
ค่ะ
สะบัดยังไงก็ตาม มันยังมีก๊อกสองที่จะอีกปิดหนึ่งออกมาหลังจากที่คุณเก็บไปแล้ว
อื ม อืมผู้หญิงก็มีมีก๊อกสองเหมือนกันค่ะ
ทุกคน ไอ้ผู้หญิงมีเนี่ยมันมันมันยังว่า
ส่วนใหญ่เวลาได้นั่งแล้วก็จะแบบ
พอนั่งแล้วก็มี
นั่งยาวต่ออีกแป๊บนึง
แล้วก็มีการใช้กระดาษเช็ดหรือว่าใช้น้ำฉีดล้างแต่ผู้ชายเนี่ยไม่มีหรอกครับสะบัดได้สะบัดได้ก็เก็บเลยเพอเพอบาง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> วันหนึ่งจะล้างกี่รอบ <chuckles>
เพอเพอบางคนเนี่ยเพอเพอบางคนเนี่ยมือยังไม่ล้างเลย อันนี้เคยเห็นตัวอย่างมาเข้าห้องน้ำผู้ชายเนี่ยบางคนเนี่ยฉี่ปุ๊บสะบัดปุ๊บรูดซิปปุ๊บแล้วเดินออกไปเลยมือเขายังไม่ล้างเลย
<laughs> อืม ก็เดินออกไปเลย อื
เนี่ย
ม
เพราะมันอย่างนั้นไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ถ้าสกปรกเนี่ยรับรองว่าผู้ของผู้ชายเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
ด้วยผู้ชายมีกิจกรรมเยอะกว่าผู้หญิงด้วยเนาะแบบเหงื่อใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าจะมีเยอะ
ไอ้ไอ้ส่วนนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าพูดถึงตรงๆนะผู้หญิงฉี่กับผู้ชายฉี่นะผู้ชายฉี่เยอะกว่า
ค่ะ อืม
ผู้ชายสามผู้หญิงสอง
อืม
เพราะผู้หญิงอดกั้นไว้
ค่ะ
อดกั้นได้เยอะ
คือถ้าไม่มีที่ที่เหมาะๆก็ไม่ฉี่อ่ะอ่า
แล้ว ใช่ใช่ใช่ ทีนี้บอกว่าถ้ามันสกปรกอะไรแต่ว่ามันก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์มีอะไรเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยผู้ชายก็ต้องมีความรู้สึกละที่ดีพอที่จะต้องไปชำระล้าง
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะรังเกียจหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ไปขัดไปขัดสีฉวีวรรณอะไรอย่างเงี้ยขัดให้มันในนั้นใช่ไหมสบู่ฟอกแล้วฟอกอีกเนี่ยให้มันหอมเพื่อเพื่อฉีดน้ำหอมด้วยโคโลนด้วย
ขัดจรวด <chuckles> ค่ะ <chuckles> โอ้โห
<laughs> ใช่ไหมแต่ของผู้หญิงเนี่ยแต่ของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ อื ม ค่ะ
โดยปกติเขาสะอาดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เขาฉี่ทีไรเขาก็มีการซับมีการใช้น้ำฉีดน้ำล้าง ทุกครั้ง
อืม ค่ะ
เพราะว่า มันเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนฉี่ได้แบบผู้ชายไง
ค่ะ
ถ้าผู้ชาย ถ้าฉี่แบบผู้หญิงก็คิดว่าก็ต้องสะอาดนะ
ค่ะ
เพราะมันลักษณะท่าทางมันก็ต้องมีการฉี่การล้างอะไรแต่ของของของศาสนาอิสลามเขา
อืม ค่ะ
เขาเขาล้างนะ
ค่ะ
เขาฉี่ทุกครั้งเขาจะล้างนะ
อื
เขาเป็นเป็นเป็นกรรมวิธีของเขานะ
ม ค่ะ
แต่ของเราไม่มีหรอกสะบัดได้บางที ยิ่งเอาดออย่างเงี้ยต้นไม้แม่ฉี่นะฉี่เราสังเกตดูว่าผู้ชายฉี่นะเอาดอนะ
ค่ะ ค่ะ
นอกสถานที่นะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีแก่นไม่มีเป้าไม่มีหลักนี่ไม่ฉี่นะถ้าฉี่เฉยๆแบบให้วงกว้างๆอย่างเงี้ยผู้ชายไม่ฉี่หรอกต้องมีต้นไม้มีกิ่งไม้มีอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยเออเออเราสังเกตดู
มีกำแพงมีอะไรที่แบบ ทำไมต้องมีเป้าด้วยอะคุณนะ <chuckles>
เรา ก็ มัน ความรู้สึกไง
อ๋อ
ความรู้สึกไง
อ๋อแล้วผู้ชายนี่เขาแบบเขามีฝึกไหมคะว่าแบบฉี่แล้วจะต้องเล็งเป้าตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันเวิ้งว่าง ก็เด็กก็เล่นกันนะ
อืม
ตั้งแต่เด็กมันก็เล่นกันนะมาฉี่อะไรมันก็ต้องบางทีเห็นมาฉี่แล้วยังมี
ใครไกลกว่ากันคนนั้นชนะเงี้ยคะ
เออยังมียกขึ้นยกลงให้มันฉี่ให้ตรงจุดตรงเป้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันมันมันตั้งแต่เด็กมาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มีวิธีการสอนการสั่ง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อย่างของของของพวกฝรั่งพวกต่างชาตินี่เขา
ค่ะ
เขาไม่มีฉี่นอกสถานที่นะ outdoor เนี่ย
อืมค่ะ
เขาจะฉี่แต่ในห้องน้ำเพราะฉะนั้น
เป็นที่เป็นทาง
เพราะฉะนั้นเขาเขามีรูปแบบที่สมบูรณ์ดีพอ
ค่ะ
ของเรานี่ตรงไหนก็ได้ยังไงก็ได้
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ว่าของเรามันอย่างว่าแหละทำไร่ทำนา มาที่ไหนก็ได้ก็สมัยก่อนไหม
ค่ะ ค่ะ ตามสะดวกอ่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้นะครับ
ค่ะ
มันมีส้วมซึมนะมีอะไรต่างๆมันพัฒนาดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมัยก่อนแบบคนบ้านนอกเนี่ย เขาไปทุ่งกัน
ค่ะ
<coughs> เดินไปทุ่งนากัน
ค่ะ
ไปตาม ไปตามคันนากันไปหลบๆไปทุ่งเนี่ยก็คือนั่น
ถ้าบอกไปทุ่งก็ตามนั้นน่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มีกระดาษหรอก
อืม
มีแต่กิ่งไม้
ค่ะกิ่งไม้ใบไม้
รากไม้เอามากูดเอามากวาดเอามาเช็ดเอามาอะไร
ค่ะ
แล้วถ้ากิ่งไม้ใบไม้เนี่ยมันเช็ดเนี่ยมันยังไงก็ไม่เกลี้ยงหรอกครับ
ค่ะ
มันก็ต้องมีมีติดปลายนวมนิดๆใช่ไหมมันก็ทำให้ก้นเนี่ยมันกระจิตกระจัดกระจิตกระจัดยิ่งแหมถ้าเป็น
อืม <chuckles> ค่ะ อืม ถ้าเพิ่งไปกินส้มตำมาแล้วมีเม็ดพริก <chuckles>
ถ้าถ้า ถ้าจริง มีเม็ดพริกมีอะไรก็เดินเดินขมิบก้นกึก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 เลย
อืม
แล้วสมัยก่อนนี่ก็คือเป็นริดสีดวง
ค่ะ
ริดสีดวงนี่ก็คือมันเป็นแผล บางทีไม้ไม้ที่กวาดหรือว่าอะไรเงี้ย
ค่ะเสี้ยนตำ
มันไปโดนตำเข้าไปนิดหนึ่งมันก็เป็นแผลืแล้วตรงนั้นมันก็เป็นที่ถ่ายสิ่งสกปรกออกมาพอสกปรกออกมามันก็
อ ม เป็นหนอง
มันก็เพาะเชื้ออยู่ตรงนั้น
อืม
มันก็บวมเป็นเป็นหูดเป็นเม็ดเป็นก้อนขึ้นมา
อืม
แต่เดี๋ยวนี้นี่ไอ้ริดสีดวงนี่แทบจะไม่มีละ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง ใช้กระดาษ
ค่ะมีทิชชู่
มีมีส้วมส้วมซึมส้วมชักโครกอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ ค่ะ
มันมันหายไปหายไปโดยปริยาย
มีสายฉีด ค่ะ
กับไอ้โรคริดสีดวงเนี่ย
อืม
เนี่ยมัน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 ก็พัฒนาแหละ
ค่ะ
มันก็พัฒนาขึ้น
คือความเจริญมันทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปแต่มันก็ทำให้สุขอนามัยสุขลักษณะมันดีขึ้นด้วย
ใช่
ในส่วนนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืมเพราะทุกบ้านมีส้วมหมดแล้วแหละตอนเนี้ย
ทีนี้ ใช่เพราะเพราะ
ค่ะ
ตามบ้านนอกเขาก็มีส้วมซึมกันทั้งนั้น
ค่ะ
ถึงจะไม่ใช่ชักโครกแต่ก็เป็นส้วมซึม
ค่ะ
เออก็ก็
ก็ยังมีน้ำมีเอ่อค่ะ
ก็ต้องใช้น้ำใช้น้ำล้าง
ค่ะ
ใช่ไหมแต่แต่ไอ้กระดาษคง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 ยากแหละ
แล้วถ้าน้ำไม่มีล่ะคะ <chuckles> หนูเคยไปแบบว่าห้องน้ำที่แบบว่ามันไม่มี
มี ไอ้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 นั่นมันไม่มันมันหมายถึงว่าเป็นเป็นบ้านของเราเป็นที่ของเราอย่างนั้นน่ะ
ไม่มี เออถ้าเป็นที่ของเราไม่มีปัญหา
สมัยก่อนใครจะเข้าห้องน้ำทีก็ต้องไปตักน้ำถังหนึ่งเอาตักเข้าไปในห้องน้ำอ่ะใช่ไหมล่ะ
อื มค่ะ
สมัยนี้มัน
ถ้าไปนอกสถานที่เดี๋ยวนี้ก็เข้าปั๊มแล้วสะดวก
มัน เจ็ดปะปะเออปั๊มปั๊มตามปั๊มตามอะไรมันจะสกสกปรกหน่อยมันก็ยังโอเคมันก็ยังทำให้ทำให้ไอ้ไอ้การไหลลื่นของตัวเรามันก็คล่องขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะ <chuckles>
มัน
ค่ะ
เออ
การใช้ชีวิตก็จะสะดวกขึ้นหน่อยนึง
ใช่ใช่
คุณอา วันนี้ค่ะหนูมีคำถามจากเป็น เอฟ ซี คุณอาเนี่ยค่ะเขาฝากมาถามคือ
อืมอืมอืม
เขาไม่ใช่คนอิสลามนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยคลิปค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ย คือการคลิปของเขามันเขาบอกว่ามันทำให้เขาเนี่ยเสร็จเร็วคุณอา คือเสร็จเร็วมากๆคือแบบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเสร็จเสร็จก่อนผู้หญิงทุกครั้งนะคะแต่ว่าคือเขาสามารถเสร็จได้หลายครั้งอะคุณอา
มัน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 เรื่องนี้ไอไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องคุยยาวคุยยาวคุยยาว
แต่เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้ ช่วงหน้าดีกว่าเออเผื่อคุณผู้ชม ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวเรามาคุยกับเรื่องนี้กันต่อ
ก็ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ช่วงต่อไปค่ะ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะก็กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำนี่คือช่วงที่สองของรายการนะครับช่วงแรกก็สามทุ่มห้าสิบห้า
ค่ะ ค่ะดำเนินรายการมาเป็นช่วงที่สองแล้ว
นะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่บ้านบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสาม พี เอส ไอ นี่แหละครับ
ค่ะเมื่อกี้เราว่ากันด้วยเรื่องของคุณผู้ชายนะคะที่ไปคลิปมาแล้วมีปัญหาเรื่องการหลั่งเร็วค่ะคุณอาแต่คือเขาบอกว่าวันนึงเขาสามารถหลั่งได้หลายรอบค่ะคุณอา
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การขลิบเนี่ยมันเป็นพิธีกรรมทางทางทาง
ค่ะ ศาสนาอิสลาม
ศาสนาของอิสลาม
ค่ะ
จริงๆขลิบเนี่ย ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นการที่จะไม่ทำให้หมักหมม
ค่ะ
ดีกว่าเพราะว่า มันมันมันไอ้ธรรมชาติเนี่ยเราไม่อาจจะรู้ได้ว่า
ค่ะ
ผู้ชายบางคนเนี่ย
หนังหุ้มปลายบางคนหุ้มบางคนไม่หุ้ม
ไอ้หนังหุ้มปลายบางคนก็ยังหุ้มอยู่
ค่ะ
บางคนก็ไม่หุ้มไอ้ที่หุ้มเนี่ย
ค่ะ
มัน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 เป็นอะไรที่จะบอกว่ามันเป็น มันเป็นที่พะวักพะวง
ค่ะ
เพราะว่า มันจะ
สะสมเชื้อโรคได้
สะสมความสกปรกสะสมกลิ่นสะสมเพราะว่าเวลาฉี่ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้น้ำฉี่เนี่ยมันมันจะย้อยเข้าไปอยู่ในหนังหุ้ม
ค่ะ ค่ะก็อยู่ตามซอกตามอะไร
แล้ว แล้วก็หมักหมมอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
มันก็เกิดกลิ่นเกิดอะไรขึ้นมาทีนี้ถ้าสมมติว่าการขลิบแล้วเนี่ยมันมันมันไม่มีหนังหุ้มเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็สะอาดกว่า
ก็จะลดตรงนั้นไปได้ส่วนหนึ่งอืม
มันมันก็ใช่ใช่ ทีนี้ถ้าเรามาโทษว่า ถ้าเรามาโทษว่าคลิปหนังหุ้มปลายแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะ คลิปหนังหุ้มปลายแล้วเนี่ยไวต่อคนจริงๆแล้วเนี่ย
ไวต่อความรู้สึก
ไม่ใช่เลยครับ
อืม
คนที่หนังหุ้มปลายยังหุ้มอยู่
ค่ะ
นั่นแหละครับจะจะมีไวกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าประสาทสัมผัสเราเขาไม่เคย
ไวกว่า อ๋อ
เขาไม่เคย
คือมันไม่ได้เสียดสีไม่ได้เสียดทานมันมันไม่ทนต่อแรงเสียดสี
ไม่ได้เสียดสีอยู่ภายนอกเลย ใช่พอเวลาพอหนังหุ้มมันเปิดออกมาปุ๊บแล้วเสียดสีเนี่ยมันจะเร็วพอเหมือนกับประสาทเขาถูกเก็บเอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คนที่ ขลิบแล้วเนี่ย
ค่ะ
หนังหุ้มปลายมันเปิดออกมาเนี่ยไอ้เนื้อเยื่ออ่อนของของไอ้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 ของอวัยวะเพศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันได้เสียดสีกับเนื้อผ้าเสียดสีกับอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้มีความความความอึดทนขึ้น
ก็เหมือนมือเราไปจับอะไรแบบมันก็ด้านมันก็อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่นั่นเนี่ย ถ้าไม่จับอะไรมันก็ไม่ด้าน บางคนบอกว่าทำไมสามารถจับของร้อนๆได้แต่บางคนบอกว่าเอ้ยจับไม่ได้ก็เพราะว่ามือมือแต่ละคนมันด้านกับไม่ด้านเนี่ยมันมัน
อืม ค่ะ โอ้ตัวนี้เดียวมือพอง อืม
ทีนี้ไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวเลยเนี่ยเป็นที่บุคคลมากกว่า
อืม อืมเป็นสมรรถภาพของแต่ละบุคคล
ใช่ใช่เป็นบุคคลมากกว่า
อ๋อ
ในเราจะไปเอาเอาเป็นมาตรฐานอะไรไม่ได้บางคนบอกว่า
ค่ะ
บางคนคุยว่าเขามีความอึดความทน
ค่ะ
ก็มันก็เป็นเฉพาะบุคคลแล้วครับ
อืม
มันจะไปบอกว่าเขาอึดเขาทนแล้วเราต้องไปอึดทนเท่าเขามันก็ไม่ได้
อืมแต่อย่างนี้ถือว่าแบบร่างกายหรือว่าเรื่องสมรรถภาพก็มีปัญหาไหมคะอาแต่เขาบอกว่า
มัน
วันหนึ่งเขาสามารถมีเอ่อเสร็จได้หลายรอบนะคะอาปกติผู้ชายหนูก็สองรอบสามรอบก็ก็ก็เพลียแล้วไหมคะ
อะไร สองรอบก็จะแย่อยู่แล้วแหละเพราะว่ามัน
เออหมายถึงว่าต่อการมีเซ็กหนึ่งครั้งเขาสามารถเขาสามารถเสร็จได้หลายรอบ
ใช่ ก็มันก็เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลไง
แต่เขาเสร็จไว
อ่าก็ก็เอาใช่ไหมแต่ไอ้คนอื่นเขาอาจจะวันหนึ่งได้ครั้งหนึ่งแต่เขาเสร็จช้านะ
<laughs> เออ อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันมันไม่มีอะไรที่จะเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
มาตรฐานว่ามันมันมันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
แต่เหนือสิ่งอื่นใดหนูถามอ้าวพี่แล้วคู่ของพี่ล่ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเออถ้าพี่เสร็จไวเขาไม่มีปัญหาหรอบอกอ๋อไม่เพราะว่าผมทำให้เขาเสร็จแล้วก่อนผมจะเสร็จแล้วก็อ๋อโอเคจบเคลียร์ปัญหาตรงนั้นไป
คือก็ถ้าพูดกันแบบแบบชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าไอ้เสร็จไวไอ้เสร็จไวมันก็ยังพอทนแต่ขยันหน่อยมันก็โอเค
ค่ะ อ
มันก็พอืแก้ไขได้อะ
ม ค่ะมันก็มีอะไรมาทดแทนกันได้อยู่
ไอ้ ไอ้ไอ้ที่เสร็จไวแล้วไอ้ที่เสร็จไวแล้ว
ไม่สนใจอีกฝ่ายหนึ่ง
เออจบเลยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช
ไอ้ไอ้ที่เสร็จไวแล้วยังยังยังได้บ่อยๆนี่ก็ถือว่าโอเคมันก็ยัง
่ อื
balance กันได้
มค่ะค่ะ อื
<laughs> เออ
มแต่ที่สำคัญนะการเรื่องหนูว่าเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะการมีอะไรกันเนี่ยสำหรับคู่ครองคนรักเนี่ยการการเข้าใจ แต่ละฝ่ายอะสำคัญสุดเลยนะคุณอาคือบางคนแบบผู้ชายบางคนแบบอุ้ยมาถึงฉันมีอารมณ์ปุ๊บฉันทำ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 ฉันเสร็จปุ๊บแล้วก็
จริงๆจริงๆเนี่ย
ไม่สนใจอีกฝั่งหนึ่งเนี้ย
จริงๆเนี่ยไอ้เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นรางวัลของชีวิตนะ
อ
แล้วก็เป็นืการครองคู่ที่เรียกว่าพูดง่ายๆเลยเป็นการเสพสุขที่ที่เอ่อไม่ต้องไม่ต้องซื้อหาไม่ต้องอะไรเลยเมื่อมีจังหวะปุ๊บเนี่ย
ม
ไอ้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
การเสพสุขเนี่ยก็ ถามว่าจะรีบไปทำไม
<laughs>
เออ โอ้โห
เหมือนเหมือนการไปปาร์ตี้ไหมคะอาบางคนมาถึงปุ๊บกินเหล้ากินกินปุ๊บเมาหลับ
เออ เออ บางที
กับอีกคนแบบดื่มด่ำสังสรรค์กับเพื่อน
คนเราบางที มันมันก็อย่างเงี้ยนะบางทีเอ่อจากกันมาสัก สองอาทิตย์อย่างเงี้ย
เอาไม่เจอกันนานสักพักหนึ่งค่ะ
ไม่เจอกันนานพอมาเจอกันปุ๊บเนี่ย
คิดถึงมาก
เออคิดถึงมากแล้ว
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในในในห้วงเวลาอย่างนั้น
ค่ะ
ควรจะเป็นการเสพสุขให้นานที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ตักตวงความสุขให้ได้นานที่สุด เหมือนดูหนังโรแมนติกก็ชมนกชมไม้อะไรไปก่อน
ไม่ใช่แป๊บเดียวไปละ ไม่ใช่แวบเดียวไปละ นะไม่ใช่ว่าแวบเดียวไปแล้วแล้วก็ไอ้ที่ห่างมาสองอาทิตย์นี้ไม่มีความหมายเลย
ไม่มีความหมายเอ๊ะคุณอาคืออันเนี้ย
เออ
มันเหมือนกับคนที่แบบอย่างพวกแบบดูหนัง เอ วี หรือหนังโป๊อย่างงี้ไหมคะที่แบบว่ากกกไปจนถึงตอนที่แบบว่า ท่อนฮุกเลยเสร็จปุ๊บจบ
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ว่าไม่ได้ดูแบบวิธีการหรือว่าการแบบเขาเรียกว่าอะไรชมนกชมไม้แบบตามระหว่างทางเลยอย่างเงี้ย
จริงๆนะจริงๆนะ อาเคยสอนแล้วก็เคยแนะนำเขาอยู่บ่อยๆเรื่อง
ค่ะ
การการมีเพศสัมพันธ์กันนั่นนะ
ค่ะ
มันมันมันเป็นอะไรที่ว่าไอ้ความสุขจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ที่ความเสียวความสนุกตรงนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่ ขั้นตอนสุดท้ายของของเกม
อืม
ขั้นตอนสุดท้ายของเกมนี่หมายความถึงว่าโอเคแล้ว
ค่ะ
พอแล้วมากแล้วเหนื่อยแล้วอะไรแล้ว
เหมือนเวลากินของอร่อยอย่างงี้ใช่ไหมคะอาค่อยๆละเมียดกินค่อยๆทาน
ใช่ใช่ ค่อยๆละเมียดค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเออเออเออ
ชิมดื่มด่ำกับรสชาติ
จิบโน่นชิมนี่นัดจิกจักจิกจักจิกจักหน่อยหน่อย
อืม ค่ะ เพราะสุดท้ายมันต้องได้ล้างจานอยู่แล้วแหละ
มันไม่ใช่โฮฮือโฮฮือโฮฮือทีเดียวไปเลยอย่างนั้น
<laughs> อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แล้วทีเนี้ย
ทีนี้มันมันมันไอ้ไอ้ทีนี้มันต้องอยู่ที่ความเข้าใจของคนเราว่า เราจะใช้จังหวะเสี้ยวนั้นของจังหวะเวลาเนี่ย
ค่ะ
ใช้อย่างไร
ค่ะ ผู้หญิงก็อุตส่าห์พิถีพิถันทำให้กินโอ้โหแต่งหน้ามาซะสวยเลยเสร็จปุ๊บห้านาทีไปแล้ว
บางคน เออ ไอ้ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ลองสังเกตดูไหม
ค่ะ
อย่างผู้ชายจีบผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
นะเอาละอ่อยเหยื่อละตั้งแต่เช้านัดเจอตั้งแต่แปดโมงเช้า
อ่าวันนี้นัดเดท เผด็จศึกแน่นอน
นะ นัดแปดโมงเช้าพาไปเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆไปกินอาหารไปอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะใช้เวลาไปตั้งแต่เช้ายันกระทั่งถึงหกโมงเย็น
ค่ะดีไม่ดีไปต่อกัน
พอเข้าพอเข้าโรงแรมพอเข้าโรงแรมห้านาทีจบ มันคุ้มไหมล่ะครับที่ใช้เวลามาทั้งวันตั้งแต่แปดโมงเช้ายันกระทั่งนี้ ไอ้การเสพสุขจริงๆผู้หญิงเนี่ยนะถ้าเขาถ้าเขาอยู่ในขั้นตอนที่เขายินยอมกับเรานะถึงขนาดนี้แล้วนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไอ้การที่จะเสพสุขสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้
ไม่ต้องกลัวเขาหนี
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้
ค่ะ
แต่ทำไมไม่นะใช่ไหมผู้ชายเราเนี่ยชอบอย่างเงี้ยชอบเผด็จศึกแบบให้มันจบๆเลย
อืม คุณอาบางทีชอบอ้างตื่นเต้นเหนื่อยเพลียอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้นะอาเคยสอนอยู่เรื่อยๆว่าไอ้การที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยนะจุดสุดยอดของมันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
หลั่งช้าที่สุดสำหรับเพศชาย ถ้ายิ่งหลั่งช้าได้มากเท่าไหร่เพศหญิงก็จะมีความสุขแล้วก็ความสุขสมมากเท่านั้น
อืม ค่ะ อืม
เพราะเพศหญิงไม่ต้องการให้เพศชายเนี่ยหลั่งเร็วปึ๊ดเดียวก็ทุกอย่างก็จบ
ค่ะ
เขาอุตส่าห์ประคองอารมณ์ประคองความรู้สึกประคองอะไร
อุตส่าห์จะบิ้ววอร์มเครื่องอุ่นเครื่องมาเพื่อที่จะให้ไปทันผู้ชายจะได้ไปพร้อมกัน
คือ เมื่อเป็นผัวเมียกันก็เหมือนกันน่ะ
ค่ะ
เมียก็เมียก็อยากจะที่จะมีความสุขให้มันระยะยาวนาน
ค่ะ
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ไอ้ฝ่ายสามีก็มาถึงก็ปบปบปบเสร็จไปเลย
<chuckles>
ไปเลยก็นอนแผ่สองก็หลึงเลย
หนูอยาก หนูอยากรู้ว่าผู้ชายที่แบบเวลาคบกับผู้หญิงใหม่ๆแล้วพอมีอะไรเสร็จแล้วเนี่ยกับผู้ชายที่คบกับแฟนมาสักแบบสองสามปีแล้วเงี้ยค่ะคุณอาเขาเรียกว่าการมีเซ็กในแบบช่วงแรกกับช่วงแบบสองสามปีที่ผ่านมา ความความต้องการเขามันเหมือนเดิมไหมคะอา หนูเข้าใจว่าช่วงแรกอาจจะแบบต้องการตักตวงความสุขใช่จริงแต่ว่าพอผ่านไปสองสามปีแล้วอะคือหรือแค่แบบแค่ทำให้ตัวเอง
คือมันก็
ปลดปล่อยแค่นั้นก็พอแล้ว
มันก็เหมือนกันไง อะไรที่เราเราอยากกินแล้วไม่ได้กินเนี่ยเราก็อยากไง
ค่ะ
แต่อะไรที่ได้กินแล้วเนี่ยมันรู้รสแล้วไง มันรู้รสแล้วไง ใช่ไหมล่ะ
ค่ะแต่ถ้ารู้สึกว่าหิวก็คือมากินก็แค่นั้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออมันรู้รสแล้ว ก็กินกินก็แค่นั้นแต่ถ้าไอ้ที่เรายังไม่รู้รสเนี่ยไม่มันจะอร่อยไหมมันจะหวานเอออะไรอย่างนั้นนะ
ก็ต้องค่อยๆละเมียดเอ๊ะมันต่างกับที่เรากินเคยกินมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ฉันได้ฉันนั้นแหละไอ้เรื่องเซ็กส์มันก็เป็นเรื่องอย่างนี้แหละครับมันมันต้องรู้จักเปรียบเทียบอะไรให้ให้ให้นะแต่
อืม อืมแต่หนูว่าผู้หญิงไม่นะผู้หญิง feel feel เดิมหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ผู้หญิงต้องการคือให้เพศชายเนี่ย
เหมือนเดิมอ่ะ
มีความมีความ
<chuckles> ใส่ใจละเมียด
ละเอียดอ่อนมีการใส่ใจมีการอะไรต่างๆอะไรมากกว่านะ
ค่ะ อืมดังนั้นนะคะคู่ครองคนรักที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเรื่องบนเตียงเริ่มมีความจืดชืดจืดจางนะคะเรามีตัวช่วยเสริมค่ะคุณอานี่เลย Double Max Plus โฉมใหม่
ครับกังฟูอยู่ในอยู่ในเพศศึกษาเนี่ยมากว่าห้าสิบปีนะครับ
ค่ะ
แล้วการันตีแล้วก็ยืนยันขอแนะนำดับเบิลแม็กพัทตัวนี้เลยครับ
ค่ะ
เพราะอะไรฮะเพราะว่าตัวเอง ทาน
ทดลองเองรีวิวเอง
แล้วก็ทดลองเอง ทานแล้วทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่นะครับจนอายุเจ็ดสิบหกแล้วปีนี้ก็ยังทานอยู่ครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าร่างกายมันก็กระปี้กระเป๋ามันก็แข็งแรงเพราะว่าดับเบิลแม็กพัทแคปซูลนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสมุนไพรนะครับไม่ใช่ตัวยารักษาโรคนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวไปเสริมไปสร้างไปเติมไปูอัดฟื้นฟู
ฟื้นฟ ค่ะ
สมรรถภาพของเพศชายเพศชายเนี่ยพอเวลาตกต่ำมีมีการ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงรู้จักใช้แต่ไม่ไม่รู้จักเติมเนี่ย
รู้จักแต่ใช้ไม่รู้จักเติม ค่ะ
แล้วพอมันค่อยๆเสื่อมมันถอยปุ๊บก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงผมแนะนำเลยนะครับทุกท่านที่กำลังประสบกับปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศเสื่อมถอยนะครับดับเบิลแม็กพัทตัวนี้แค่แคปซูลแรกท่านก็จะรู้เลยครับว่ามันเริ่มดีขึ้นโดย
ค่ะ ค่ะ อืมรู้สึกว่าแตกต่างเลย
โดยโดยโดยทันทีเลยแตกต่างเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเหมือนกับเราตักน้ำใส่ตุ่ม
ค่ะ
ถังแรก
ค่ะ
พอมีถังที่สองถังที่สามน้ำก็จะเริ่มเต็มตุ่ม
มันก็เริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆ
นี่แหละครับดับเบิลแม็กพัทจะเป็นอยู่นี้จะช่วยให้ท่านเนี่ยไอ้ที่สมรรถภาพทางเพศเนี่ยที่เสื่อมถอยเนี่ยดีวันดีคืนกลับมา
ค่ะ ค่ะ
อย่าง อย่างชนิดที่ว่าท่านต้องตกใจเลยแล้ว
อืม
ที่เรากล้าแนะนำเพราะช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ ฉลองครบรอบ เก้า ปี Double Max Plus นะคะ อยู่ยืนยงมาจนถึง เก้า ปี ที่เข้าปีที่ สิบ แล้วใช่ไหมคุณอา
ใช่ใช่
กระปุกแบบนี้นะคะ มี หกสิบ แคปซูลค่ะ ทานได้ สอง เดือนเลยนะคะ แถมมากับตัวพกพานะคะ แบบนี้ใน หนึ่ง แพ็คเนี่ยจะมี สี่ แคปซูลนะคะ พกง่ายพกสะดวก แล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย ดี บี เอ็ม พี เนื้อผ้าดีใส่สบายแบบนี้นะคะ ให้ไปอีก หนึ่ง ตัวค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ฉลอง เก้า ปีทั้งที ต้องไม่ธรรมดานะคะ พัฒนาแล้วก็คิดค้นใหม่จาก Double Max นะคะ เป็นสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบนี้ให้ไป สาม หลอดเลยค่ะ ให้หมดนี้เลย
เซตนี้นะครับหัวใจอยู่ที่ Double Max Plus นะครับ
ค่ะกระปุก
ไอ้ที่ส่วนที่ของแถมนะเป็นการอุปการะคุณสำหรับในการฉลองครบรอบเก้าปีเซตนี้สุดคุ้มนะครับ
หกสิบแคปซูล ค่ะ สุดคุ้ม
สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับทานได้สองเดือน
อืมสนใจก็ ติดต่อสอบถามคุณอาได้
แล้วก็สมรรถภาพท่านจะกลับมาทันทีสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี้เลยติดต่อกับกังฟูโดยตรงเลยครับ
ค่ะ แล้วก็หลายๆคนถามมานะคะว่า ไอตัวสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีเนี่ยใช้ยังไงเป็นยังไงนะคะ นี่เลย ช่วยตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชายที่เขาเรียกว่าเล้าลมน้อยเนาะ ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยร่างกายแบบเออเครื่องร้อนยังไม่ทันกันเลย ตัวนี้เลย
เพราะมันเป็นคำเรียกร้องนะครับเพราะว่าเพศชายเนี่ยมักจะบ่นกันอยู่บอกว่าทำไมแฟนผมไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ค่อย
ค่ะ ถามกันมาเยอะ ค่ะ
เล้าโลมไม่ค่อยตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
Double Max Plus ก็เลยคิดค้น Double Max Plus สูตรน้ำสำหรับคุณผู้หญิงโดยตรง
สูตรน้ำ ค่ะ
เพื่อให้คุณผู้หญิงเนี่ยได้มีการ warm ได้มีการทำอุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่องค่ะ
ทำให้มีอารมณ์
ค่ะ
มากขึ้นมากขึ้น
คุณผู้ชายก็เป็นแบบแคปซูลแล้ว อันนี้คุณผู้หญิงก็เป็นสูตรน้ำไป
ใช่ ใช่อันนี้มันจะช่วยทำให้เพศหญิงนะเพราะฉะนั้นในในช่วงนี้นะครับมันมีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะโปรโมชั่นนะคะ สิบสอง หลอดราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ ใช้ได้ สิบสอง ครั้งแน่
ว
เนาะ
วิธีนะครับที่จะใช้ก็คือก่อนที่จะทำกิจกรรมอะไรนะครับ
ล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง
ล่วงหน้า หักหัวขวดแล้วก็ดื่มหรือว่าผสมกาแฟร้อนกาแฟเย็นก็ได้นะครับ
หักหัวขวด ค่ะ
ก่อนหนึ่งชั่วโมงที่จะไปสวรรค์ด้วยกัน
ปฏิบัติการจากแมวน้อยจะกลายเป็นเสือสาว
รับรองว่าคราวนั้นนี่ เรียกว่าพูดง่ายๆตบมือด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยครับ
ค่ะ ก็สนใจติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว
สนใจ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่เลยนะครับติดต่อผ่านกังฟูได้โดยตรงเลยครับอย่าลังเลใจครับ
ค่ะ ค่ะร่วมส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้เนาะ
ครับ
ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยค่ะ ที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
คืนนี้นอนหลับแล้วก็ฝันดีระวังดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วเราพบกันทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่บ้านบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามนี่ราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ